Toyota Alphard 2.5 Hybrid ปี 2019 ได้รถเข้าเพิ่ม 1 คันนะลูกค้า เป็นรถ Toyota Alphard ตัว Hybrid นะครับ โมเดลปี 19 นะครับ แต่เจ้าของเดิมซื้อปี 20 นั่นเองนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ผมตรวจสอบแล้วครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับ คันนี้คุณได้อะไรบ้าง อย่างแรกคือนะครับ เป็นรูปทรงแบบรถ MPV นะครับ ห้องโดยสารนะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอแบบ touch screen มีกล้องหลังด้วยนะครับ เบาะด้านในครับ เป็นเบาะแบบ VIP รูปทรงมิกกี้เมาส์นะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ประตูสไลด์นะครับ เปิดแบบ 2 ด้านนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ประตูหลังเนี่ยก็เปิดแบบ control รีโมทหรือสัมผัสก็ได้นะครับ มาฟังดีกว่าว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการครอบครองคันนี้นะครับ คุณต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยค่าใช้จ่ายนะครับก็คือค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนเล่ม ค่าดำเนินการ ค่าเอกสาร ค่าส่งมอบรถ แล้วก็ค่าเซ็นเอกสารนอกสถานที่นะครับ ไม่เก็บเพิ่มเลยนะครับ ก็คือว่าไม่เก็บเพิ่มไม่บวกเพิ่มนะครับ สินค้าราคาไหนคือราคานั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือซื้อเงินสดนะครับ ผมไม่เก็บ VAT ด้วยนะครับขณะออกรถไปแล้วนะครับลูกค้า ตรวจเจอว่ารถมีปัญหาขับไม่ได้ ใช้งานไม่ได้เนี่ยสามารถขับเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยครับ 2 ปี 20,000 กิโลเมตรนะ ที่สำคัญนะครับ ออกรถจบเพียงแค่ 0 บาท